ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานเบญจาแสงจันทร์ค่ะคือดิฉันมีจริงๆมีคำถามในสามประเด็นแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมีมีหลายท่านถามไปแล้วในส่วนของเอ่อตัวสวัสดิการเองนะคะแล้วก็ตัวของธุรกิจแล้วก็การใช้ประโยชน์ในพื้นที่แต่ว่าดังนั้นเนี่ยเอ่อในส่วนอื่นเนี่ยดิฉันแค่จะในส่วนสองข้อเนี่ยดิฉันจะขอเป็นแค่สนับสนุนนะคะก็คือสนับสนุนในส่วนของคำพูดของทางเสทอนะคะว่าวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของสวัสดิการเนี่ยนะคะในเรื่องการจัดสวัสดิการเนี่ยทางเสทอพูดไว้ดีมากแล้วก็พูดได้ถูกต้องมากว่ากองทัพเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการมาจัดทำกิจการมาทำธุรกิจเพื่อเอ่อเพื่อสนับสนุนหรือจัดการในเรื่องของสวัสดิการให้ตัวเองแต่สิ่งนี้เป็นหน้าที่ที่รัฐควรจะต้องจัดให้กับเอ่อทั้งทหารที่ประจำการอยู่และทั้งที่ปลดประจำการแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการประกันในส่วนของชีวิตให้ในเรื่องของการจัดสวัสดิการและการสร้างหลักประกันในอนาคตให้กับพวกเขาด้วยอันนี้ดิฉันเห็นด้วยนะคะก็ก็สนับสนุนในส่วนนี้อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่หลายท่านก็พูดในถึงเรื่องของสวัสดิการไปแล้วก็ก็เลยจะไม่ได้มีคำถามในส่วนนี้มากแล้วแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องนี้ในกรรมาธิการในในที่ประชุมไปบ้างแล้วด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อในส่วนของกองกองทุนสวัสดิการค่ะก็คือในส่วนกองทุนสวัสดิการเนี่ยดิฉันก็จะตั้งแต่เช้าที่ฟังมาจนถึงณเวลานี้เนี่ยนะคะดิฉันดิฉันก็จะเห็นว่าในส่วนรายละเอียดเนี่ยจะชี้แจงกรรมาธิการเสมอว่า เอ่อกองทัพเนี่ยเหมือนเป็นผู้สร้างนักกีฬามืออาชีพแต่ว่าดิฉันเข้าใจว่าในส่วนนี้เนี่ยการที่เราจะนำจัดสรรเงินกองทุนในสวัสดิการเนี่ยไปสร้างนักกีฬามืออาชีพเนี่ยจริงๆเรามี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีงบประมาณสูงมากที่สุดนะคะคือมีกองทุนพัฒนาด้านกีฬาอยู่แล้วแล้วมีเงินหลายพันล้านมากในการที่จะสนับสนุนกีฬามืออาชีพดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูในหลายๆประเทศทั่วโลกเราก็จะเห็นนะคะว่านักกีฬามืออาชีพต่างๆเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐด้วยแต่ว่าไม่คิดว่าทางกองทัพจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของนักกีฬาทุกอาชีพเลยทั้งนักมวยนักกอล์ฟหรือนักยิมนาสติกหรืออะไรแบบนี้ยกตัวอย่างนะคะแล้วก็ดิฉันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เราอยากให้มีกองให้กองทุนนี้มันได้จัดสรรได้อย่างถูกต้องนะคะอาจจะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของนักกีฬาเราก็อาจจะให้ในส่วนของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเข้ามาช่วยสนับสนุนในด้านนี้ไปเลยเป็นหลักโดยที่ไม่ต้องเอาเงินกองทุนสวัสดิการตรงนี้ไปสนับสนุนเป็นหลักแล้วก็ทำให้สวัสดิการส่วนอื่นเนี่ยมันมันสูญหายไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองซึ่งก็มีหลายคนแสดงทัศนะและความคิดเห็นในส่วนนี้ไปแล้วนะคะส่วนประเด็นที่สามดิฉันคิดว่าเป็นคำถามที่อยากจะได้คำตอบจากทางทอเช่นกันดิฉันเข้าใจในส่วนของประวัติความเป็นมาเป็นอย่างดีแต่ว่าดิฉันอยากจะสอบถามเรื่องประวัติความเป็นมาอีกสักเล็กน้อยแล้วก็ให้ท่านตอบเป็นประเด็นกระชับเพื่อเราจะได้สรุปในรายงานได้ในการพิจารณาเรื่องการศึกษาแนวทางการโอนถ่ายได้นะคะเพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าในช่วงที่ท่านอธิบายเนี่ยท่านบอกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้จัดซื้อที่ดินที่เป็นที่ดินของราษฎรในบริเวณนี้เนี่ยทั้งหมดประมาณ ประมาณเกือบสิบแปลงแล้วกันนะคะคืนมาจากราษฎรนะคะแล้วก็ นำหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสี่สิบเกือบเกือบสี่สิบปีต่อมาเนี่ยได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการก่อสร้างสถานีเรดาร์ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นสถานีเรดาร์ขนาดใหญ่แล้วก็อีกเรียกว่าอีกประมาณสิบกว่าปีต่อมาเนี่ยมันได้กลายเป็นสนามกอล์ฟหรือเป็นพื้นที่จัดสรรอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคือหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันคงเป็นพื้นที่ความมั่นคงใช่ไหมคะเป็นพื้นที่ความปลอดภัยทางทหารเป็นพื้นที่ที่ทหารเนี่ยจะใช้ในการฝึกซ้อมรบหรืออะไรต่างๆทีนี้พอเห็นประวัติความเป็นมาแบบนี้ณปัจจุบันมันเปลี่ยนมาเป็นสนามกอล์ฟแล้วดิฉันอธิบายตรงนี้เพื่อที่จะบอกว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของที่ดินอยู่ตลอดเวลาการเปลี่ยนแปลงของการใช้ประโยชน์ที่ดินอยู่ตลอดเวลาเมื่อวันหนึ่งเนี่ยในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นพื้นที่ทางความมั่นคงและพื้นที่ทางทหารนะแต่ว่าเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะวันนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์ทางการสู้รบทางสงครามมันได้อาจจะจบสิ้นไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่าแน่นอนก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็คงต้องยังมีกองทัพที่รักษาความมั่นคงหรือปกป้องอธิปไตยของประเทศอยู่เนี่ยนะคะณวันนี้เนี่ยเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปการใช้ในประโยชน์ที่ดินเปลี่ยนไปและในอนาคตข้างหน้าเมื่อสถานการณ์หรือยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยที่ดินตรงนี้มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือเอ่อเปลี่ยนเพื่อเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านอื่นที่ไม่ใช่ความปลอดภัยทางด้านกองทัพที่อยู่ใจกลางเมืองอีกแล้วแต่ว่ากองทัพอาจจะอย่างที่บอกว่ารัฐอาจจะต้องจัดสรรพื้นที่ที่อาจจะเป็นแนวพื้นที่ที่มันเป็นแนวพื้นที่ด้านความมั่นคงหรือความปลอดภัยของประเทศจริงๆให้กับทางกองทัพดูแลอันนี้ก็เป็นคำถามค่ะว่าจริงๆแล้วประวัติความเป็นมาตรงนี้อธิบายกระชับนิดนึงว่ามันเป็นพื้นที่ความมั่นคงความปลอดภัยเปลี่ยนมาเป็นสถานีเรดาร์ขนาดใหญ่และเปลี่ยนมาเป็นสนามกอล์ฟแล้วณวันหน้าจะเป็นสวนสาธารณะได้หรือไม่ด้วยนะคะแต่ว่าก็ก็ระหว่างช่วงไทม์ไลน์ของมันนะคะว่าวันนี้มันยังคงเป็นพื้นที่ความมั่นคงอยู่หรือไม่ในทางกฎหมายมันเป็นนะคะแต่ว่าในในทางด้านอื่นๆที่เราจะแลกเปลี่ยนกันนะคะอยากอยากฟังคำชี้แจงตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พลอากาศตรีจักริดกรรมาธิการครับ ขออนุญาตตอบคำถามเรื่องของนักกีฬาก่อน ผมผมทำพอดีหนึ่งอีกหนึ่งในหน้าที่ถูกมอบหมายให้ไปทำคือเป็น เป็นที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแบดมินตันครับ สิ่งที่เกิดปัญหาจริงๆก็คือว่ากองทุนตรงนี้จะเข้ามาดูแลนักกีฬาตอนที่เขาเก่งแล้วครับ ตอนที่นักกีฬาเป็นรากหญ้าเนี่ย ใช่ครับพัฒนาเพื่อกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับเอา สี่พัน กว่าล้านครับแต่จริงๆประเด็นคือ คือคือเขาไม่ได้ดูแลนักกีฬาตั้งแต่รากหญ้าครับ ตอนนี้จริงๆแล้วต้องต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐดีกว่าที่ที่ใช้เขาเรียกอะไรใช้ใช้ใช้ศักยภาพของแต่ละหน่วยเนี่ยในการฟูมฟักนักกีฬาเหล่านี้ขึ้นมาพอเขามีเขามีความสามารถแล้วเขาโด่งดังแล้วเขาเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์ตรงนี้เข้าไปขอรับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้ อันนี้คือคือโจทย์ที่ผมว่าฝากทาง พี่ๆสสพรรคก้าวไกลด้วยว่าไปดูจริงๆแล้วทำยังไงให้การแก้ปัญหาตรงนี้มันมันเกิดขึ้นจริงส่งผลให้นักกีฬาที่เป็นนักกีฬาที่มี potential ตั้งแต่เด็กนะได้รับการสนับสนุนดูแลอย่างจริงจังไม่จำเป็นต้องให้เหล่าทัพเข้าไปใช้เงินของเหล่าทัพดูแลเรื่องต่อมาที่ผมว่าสำคัญมากนี่ผมพูดในฐานะกรรมาธิการนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าศึกษาแนวทางการถ่ายโอน สิ่งที่ต้องออกจากพวกเราก็คือหนังสือหรือสรุปผลที่บอกว่าควรจะทำอะไรบ้างตอนนี้ผมว่าประเด็นที่เรารับผิดชอบอะเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ผมไปนั่งเป็นกรรมาธิการมาเนี่ยประมาณผมว่าน่าจะเกือบเกือบเก้าสิบวันแล้วนะแล้วจะต่อเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างเนี้ยเรามีเรื่องเยอะมากเลยครับ ผมไม่รู้เราจะสรุปยังไงออกมาว่าจริงๆแล้วเราจะถ่ายโอนอะไรกันยังไงบ้างททบห้า เมื่อวานคุยเรื่อง ที ไอ ไป ตอนนี้เราคุยเรื่องสนามกอล์ฟผมไม่รู้ว่าไฮไลท์อยู่ตรงไหนยังไม่รวมเรื่องเรื่องของ ไฟที่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบอีกนะครับประเด็นคือผมว่าเราเราต้องทำเป็นแนวทางครับยกตัวอย่างเช่นที่ท่านธนาธรเสนอว่าตรงนี้ควรถ่ายโอนจากพื้นที่สนามกอล์ฟเป็นสวนสาธารณะนะนั่นคือแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองคืออะไรที่ท่านเห็นว่ามันเป็นมีความเป็นไปได้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ได้ทำศึกษาจริงจังไหมเราทำไม่ทันหรอกครับ ปัจจุบันโครงการที่คุณธนาธรพูดถึงก็ยังไม่มีการศึกษาอย่างเป็นรายละเอียดหรือศึกษาแล้วก็จะดีมากแล้วนำเสนอประกอบไปว่าจริงๆทำแบบนี้แล้วต้องใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่ผู้ได้ประโยชน์เท่าไหร่กี่คนอย่างไร ผมว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้รัฐบาล convince ครับว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ มันสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติได้อย่างไร นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับผมบอกว่าผมเคยพูดในที่ประชุมนะว่าจริงๆแล้วทั้งหมดเริ่มต้นจากกฎหมาย เริ่มต้นจากสภานี่แหละ ตอนที่กองทัพถูกเปลี่ยนจากสวัสดิการภายในหรือแต่ก่อนสวัสดิการอย่างเดียวด้วยซ้ำเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจเนี่ยมันเริ่มต้นจากกฎหมายนะครับ มันเริ่มต้นจากการที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วกรมธนารักษ์เนี่ยดำเนินการออกกฎหมายหรือหรือสภาออกกฎหมายให้กรมธนารักษ์เนี่ยมาดูซิว่าจริงๆแล้วธุรกิจของกองทัพแต่ละส่วนเนี่ย มันจำเป็นต้องอยู่แบบเดิมหรือต้องปรับเปลี่ยนแล้วมันก็ใช้เวลาครับจากวันนั้นถึงวันนี้ผมว่าพูดไปแล้วว่าประมาณสิบปีนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วกิจการสวัสดิการก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นเชิงธุรกิจหมดแล้ว ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วการดำเนินการตรงนี้ มันมีเส้นบางๆระหว่างธุรกิจกับสวัสดิการ ผมยกตัวอย่างตัวผมเองครับผมเป็นผมเป็นทหารก็จริงนะผมก็ มีโอกาสประจบการศึกษาจากต่างประเทศโรงเรียนทหารของของต่างประเทศที่สหรัฐไปทำงานต่างประเทศก็ค่อนข้างบ่อย ผมยืนยันอย่างนี้ครับว่าทุกๆประเทศมีสวัสดิการและและแล้วมันจะขึ้นกับบริบทของแต่ละประเทศว่ามันจะไม่เหมือนกันไปดูสหรัฐ ที่กองทัพอากาศมีหรือกองทัพบกไทยมี ผมว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่กองทัพสหรัฐเขา provide ให้กับคนของเขาด้วยซ้ำเมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งไปคุยกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแทบจะไม่มีอะไรให้ ให้เขาเรียกอะไรให้กำลังพลของของกองทัพเขาเลย เพียงแต่ว่าญี่ปุ่นบอกว่าจริงๆสวัสดิการของคนทั้งประเทศเขาเนี่ย มันเท่าเทียมกันอยู่แล้ว นะครับแม้แต่ว่ามีมีข้อหนึ่งน่าสนใจนะครับบอกว่าแต่ถ้าเกิดเขาไปตายล่ะ คำตอบที่น่าสนใจมากคือรัฐบาลญี่ปุ่นคำนวณเลยครับว่าการที่คนคนหนึ่งตายไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่เมียลูก ต้องต้องต้องตอบแทนเงินตรงนั้นให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ ของเราไม่ได้ทำแบบนั้นครับเพราะเราทำคนละแบบ ผมว่าน่าสนใจตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเราจะเสนอแนวทางอย่างไรนะครับ มันมันเป็นแนวทางที่ที่ที่ต้องต้อง convince ให้ให้ฝ่ายบริหารเห็นว่าตรงนี้คือทางออกที่ดีที่สุด สุดท้ายครับออกมายังไงกองทัพอากาศก็พร้อมสนับสนุนนะครับ คำคำถามที่บอกว่ากองทัพอากาศพร้อมจะยินยอมจะคืนไหม ผมตอบอย่างนี้ครับ ผมบอกว่าถ้ามีสั่งการจากกระทรวงกลาโหมให้กองทัพอากาศคืน ก็คืนครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยครับ ปัญหาที่ท่านต้องไปแก้ต่อคือพี่ๆน้องๆแคดดี้ที่นั่งอยู่ ท่านบอกว่าจะให้เขาไปดำเนินธุรกิจนู่นนี่นั่น กองทัพอากาศก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาของกองทัพอากาศครับ แต่ว่าประเด็นขณะนี้ก็คือผมว่าเรามาหาทางออกเรามาช่วยกัน convince รัฐบาลไหมว่าจริงๆท่านควรทำแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริง อย่างที่บอกอ่ะท่านจะบอกว่าตัวนี้เอาคืนไปเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ให้กองทัพ หรือว่าจะให้เงินกองทัพมาไปสร้างสนามกอล์ฟแห่งใหม่เพื่อเป็นสวัสดิการทำได้ครับ ผมว่าเรามีพื้นที่เหลือเพียงพอเพียงแต่ว่าเราไม่มีเงินที่ไปสร้างที่ใหม่แค่นั้นเอง ก็ถ้าท่านจะบอกว่าเอาไปสร้างที่ใหม่นะเดี๋ยวเราก็ไปสร้างสนามกอล์ฟที่ใหม่ได้ แต่ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องพูดคุยในรายละเอียดครับ มันไม่ได้จบตรงว่าเอ้ยคุณเอาคืนเป็นสนามเป็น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 สวนสาธารณะนะมันจบ มันมี ecosystem ของมันอยู่ ซึ่งผมว่าคุณธนาธรเข้าใจตรงนี้ดีว่า ecosystem เนี่ยดูเหมือนมันไม่มีผลกระทบอะไร แต่จริงๆแล้วอ่ะเราเคยเจอ butterfly effect มามากมายแล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าจริงๆมันต้องศึกษาให้ครบถ้วนรอบด้าน ว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างประเด็นของนก ในพื้นที่แนวร่อน เราเห็นว่ามันไม่สำคัญหรอกครับ เพราะเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์ครับ แต่เราเคยเจอเหตุการณ์นะครับ จากหนังด้วยซ้ำจากเหตุการณ์จริงด้วยซ้ำฮัดสันริเวอร์ นะครับ วิ่งขึ้นปั๊บ นกเข้าเครื่องยนต์ดับสองเครื่อง โชคดีมีฮัดสันริเวอร์ครับ ก็เลยลงกลางแม่น้ำไป ท่านนึกภาพดูเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นในสนามบินดอนเมืองนะครับ วิ่งขึ้นปั๊บนกเข้าเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์ดับ ผมบอกอย่างเดียวครับ ผมว่าประมาณแถวแถว World Trade นั่นแหละครับ World Trade Center เรานี่แหละจะเป็นจุดที่ อาจจะเอาเครื่องลง อันอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมผมไม่ไม่อยากคาดเดาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผมเชื่อว่าสุดท้าย การตัดสินใจครั้งนี้ก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็สรุปว่าเราก็ต้องหาทางออก แล้วใช้ประโยชน์พื้นที่นี้เกิดประโยชน์สูงสุด จะอย่างไรก็แล้วแต่ครับ ผมว่านโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศบอกพวกผมทุกคนชัดเจนว่า รัฐบาลว่าอย่างไร รัฐบาลเห็นควรต้องทำไง เราก็พร้อมปฏิบัติครับว่าสุดท้าย เราก็เป็นหน่วยงานรัฐครับ เราเราไม่ใช่คนที่เอ้ยผมจะดื้อเพื่อให้ตรงนี้นะไม่ใช่ครับ ผมว่าเราก็ศึกษาชัดนะว่าสวนรถไฟท้ายสุดครม.มีมติ อนุมัตินะครับ ผมใช้คำนี้นะครม.มีมติอนุมัติให้ทำอะไร กองทัพอากาศ ผมว่าสรุปอย่างนี้ตรงไปตรงมามากว่าถ้าครม.มีมติอนุมัติให้เปลี่ยนแปลงธูปะเตมีย์เป็นสวนสาธารณะ จะยึดตอข้างหน้าด้วยก็ได้ ถ้าสั่งให้เปลี่ยนผมยกตัวอย่างครับ แต่แต่มันก็ต้องมี
ก็ไปตั้งต้นก็ไปตั้งต้นซะตกใจเลย
มันก็ต้องมีเงิน
เสนอโดย
แต่มันก็ต้องมีเงิน
เสนอโดยรองโฆษกด้วยอะไรเงี้ย
มันก็ต้องมีเงินให้กองทัพอากาศถูกไหมครับ
ตกใจเลยโอเค แค่ยกตัวอย่าง
ไปไปทำให้ให้เราดำรงตรงนี้อยู่ได้สุดท้ายขอตอบคำถามตรงนี้ครับในอดีตพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ป้องกันภาคเหนือของกรุงเทพครับ อันนี้จริง เมื่อประมาณ หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ที่กำลังทางอากาศยังเป็นเครื่องบินใบพัด แบกระเบิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโจมตีหนึ่งเป้าหมายใช้ระเบิดเป็น ห้าหกสิบช็อตตันนะครับห้าหกสิบลูกแล้วกันปัจจุบันโจมตีเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายระเบิดหนึ่งลูกพอครับ ภัยคุกคามมันเปลี่ยนแปลงไปครับแต่เชื่อไหมครับว่าบทเรียนที่เกิดขึ้นล่าสุดจากรัสเซียยูเครนและ อิสราเอลฮามาส ปีหน้าปีหกแปดกองทัพอากาศขอจัดหาระบบป้องกันทางอากาศแบบบูรณาการที่เป็นระยะยิงปานกลางกับระยะยิงใกล้ ที่แรกที่เราจะวางคือดอนเมืองครับ เพราะว่าที่นี่กรุงเทพคือ จุดศูนย์ดุลจุดศูนย์กลางความรู้สึกของประเทศ ระเบิดลูกหนึ่ง ถูกยิงมาจากไหนไม่รู้ เป้าคือกรุงเทพ มันตกที่ไหนก็ได้ครับ มันไม่ได้ ผลกระทบแค่ความเสียหายทางกายภาพครับ มันเป็นความเสียหายเชิงพลังใจความความรู้สึก ตรงเนี้ยกองทัพอากาศเริ่มต้นครับต่อไปเราจะยิ่งเพิ่มเติมขีดความสามารถตรงนี้มากขึ้นเพราะว่าเราเริ่มรู้จากบทเรียนแล้วว่า บางทีมีเครื่องบินขับไล่อย่างเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ มันต้องมีระบบป้องกันทางอากาศแบบบูรณาการที่ต้องเริ่มวางให้ครอบคลุมพื้นที่สำคัญของเรา อะไรจะหลุดเข้ามาไม่ได้ครับ ตอนนี้ถามว่าประเทศรอบบ้านเรามีอาวุธเหล่านี้ไหม ผมไม่ตอบเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงท่านไปหาเองได้ครับว่าจริงๆพม่ามีไหมเขมรมีไหมจีนมีหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่า ถ้าวันนี้มีอะไรขึ้นมา เรายังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรากำลังจะเริ่มกระบวนการที่ทำให้เรามีความพร้อมไปเรื่อยๆเพราะหลายคนบอกผมว่าสงครามไม่มีวันเกิด ผมภาวนาไม่ให้ไม่มีวันเกิดครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิด ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ในคาบสมุทรไต้หวัน ในช่องแคบไต้หวันไม่ใช่คาบสมุทร มันเกิดเมื่อไหร่อันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้ามันเป็น proxy war เมื่อไหร่แล้วเราต้องเลือกข้าง ตรงนั้นเราอย่างน้อยเราต้องป้องกันตัวเองได้ สามสี่ อาทิตย์ก่อนที่ ประเทศที่เราเลือกข้างเขาจะเข้ามาช่วยดูแลเรา เท่านั้นเอง ก็ขออนุญาตฝากเป็นเป็นแบบนี้ไว้นะครับว่าจริงๆแล้ว evolve ครับ evolution มันพัฒนาจริงๆครับมันไม่ได้จบอยู่แค่อดีตที่ผ่านมาหรอกแต่ว่าท้ายที่สุดคือ ผมเชื่อว่ากรรมาธิการชุดนี้จะเขียนรายงานออกมา ดีพอที่จะทำให้รัฐบาลเลือกได้ว่าเขาควรจะทำอะไร แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็เก็บใส่ลิ้นชัก ท่านจิรายุบอกผมเองผมก็ไม่ทราบนะผมไม่เคยทราบจริงว่าจริงๆแล้วกรรมาธิการที่ทำศึกษาแนวทางแล้วให้รัฐบาลรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แต่ว่าผมคิดว่าถ้ามันเป็นรายงานที่ดีเนี่ย แล้วนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้มีมีเขาเรียกอะไรมี Plan of action ที่ชัดเจน มีงบประมาณ มีอะไรกันต่างๆ ที่ทำให้รัฐบาลเห็นว่า เฮ้ย มัน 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 profitable กับประเทศ มัน beneficial กับประเทศ เปลี่ยนตรงนี้ทั้งหมด complex ตรงนี้เป็นสีเขียวซะ ให้กองทัพอากาศไปสร้างสนามกอล์ฟตรงนั้น ย้ายตออยู่ตรงนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ผม ผมว่ามันมีความเป็นไปได้ ใช้เงินเท่าไหร่ก็คิดมา แล้วก็รัฐบาลก็จัดสรรงบประมาณให้มา ผมว่ารัฐบาลถ้าทำอย่างนั้นได้กองทัพอากาศก็ไม่ขัด เรื่องสวัสดิการเช่นกันครับ อยากจะให้ ให้ ยี่สิบ ล้านต่อปี ผมก็บอกมันก็ไม่มั่นคงเหมือนกัน รัฐบาลท่านให้ เดี๋ยวในอนาคตรัฐบาลหน้าไม่ให้ เราก็ไม่มีเหมือนกันครับ ไม่มีใครการันตีผมได้ว่าท่านจะไม่ตัดเงินผม ถูกไหมครับ ถ้าท่านยังเป็นรัฐบาลอยู่ ท่านเป็นกรรมาธิการอยู่ ท่านก็ไม่ตัด แต่ไม่รู้อีกยี่สิบปีข้างหน้าเป็นใครก็ไม่รู้ครับ อย่างนี้อย่างน้อยผมมั่นใจว่าผมพึ่งพาตนเองในการดูแลคนของผม ไม่ได้ก็คือผมไม่ได้เรื่อง ผู้นำชุดนั้นไม่ได้เรื่อง แต่ผมไม่อยากเอาไปยืมจมูกคนอื่นหายใจครับ เท่านั้นเองที่ผมว่ามันมีความสำคัญ ถ้าท่านให้ผมเป็นกองทุนอ่ะ เอาไปพันล้านไปฝากไว้ เอาดอกเบี้ยมาดูแลสวัสดิการ อย่างนี้น่าจะคุยกันได้ครับ แล้วก็นำไปสู่การที่ผมมีเงินชัดเจนทุกปี บริหารจัดการให้ดีเงินมันเพิ่มขึ้น เป็นต้น เป็นต้น ผมว่าอย่างเงี้ยมันเป็นทางออกที่ที่ทุกคนเข้าใจได้ เป็น win-win situation ที่เราต้องการ ก็ขออนุญาตฝากด้วย อันนี้ผมพูดในฐานะกรรมาธิการนะครับ ผมไม่ได้พูดในฐานะราชการทอไม่ว่าจะใส่เสื้อเหลืองก็ตาม